ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้ครูนี่จะมาแจกสูตรอาหารนะคะ ลดความอ้วนเร่งด่วน นี่ใครยังไม่เคยเห็นครูนี่ทำอาหารนะรีบเข้ามาดูนี่นะคะ อ่า <laughs> อ่าวันนี้เราไลฟ์สอนจริงจังกันไปแล้วนะตอนบ่ายเดี๋ยวตอนนี้จะมาชิลๆแล้วนะคะ อยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรนะคะ จะบอกว่า <laughs> ตั้งแต่มาเที่ยวภูเก็ตเนี่ยโดนเลี้ยงดีมากนะคะ จนน้ำหนักขึ้นเลยทีเดียวนะ อ่ามาเดี๋ยวจะไว้เอาสูตรลับมาเผยแล้วนะว่าเวลาที่ครูนี่จะลดน้ำหนักแล้วก็อยากจะลดแบบเร่งด่วนนะคะครูนี่ทานอะไรอ่ะให้ทายอ่ะดูจากส่วนประกอบ ให้ดูจากส่วนประกอบนะว่าว่ามันน่าจะเป็นเมนูอะไรไหนทายมาสิใครรู้บ้างว่ามันน่าจะออกมาเป็นเมนูอะไรนะคะอ่ะลองทายกันมา ทายกันมาหน่อย อ่าเดี๋ยวระหว่างนี้ครูนี่ขอหยิบจานแป๊บหนึ่ง อ่า <laughs> อันนี้จะเป็นครูนี่อีกโหมดหนึ่งนะคะ ที่ทุกคนแทบจะไม่ค่อยได้เห็นนะนั่นก็คือโหมดทำอาหารนะคะ จริงๆแล้วครูเป็นคนที่ชอบทำอาหารมาก แต่ว่า อ่ามีช่วงที่แบบงานยุ่งเงี้ย ตอนที่ครูแบบ อ่า เริ่มปั้นเพจเงี้ยครูก็ไม่มีเวลาทำอาหารไงแต่จริงๆครูเป็นคนที่ชอบชอบทำอาหารมาก แต่ว่าอาหารที่ครูนี่ทำ จะเป็นอาหารคลีนนะคะ อาหารคลีนอาหาร healthy เท่านั้น อาหารปกติ ที่คนเขาทานกันทั่วไปครูไม่ค่อยได้ทำนะ <laughs> มาดูกันใหญ่เลย อะไรเนี่ย มาดูกันใหญ่เลยไหน มีใครมาแล้วบ้าง ขออ่านหน่อย เย็นนี้ <laughs> แกงแก้วตามัสมั่นแกงแก้วตาต้มยำ ทุกคนบอกว่าต้มยำปลา เก่งจังเลยอ่ะ โอ้โห เก่งอ่ะ ถูกต้องนะคะ ต้มยำปลา แต่ว่าเราทำยังไงอ่ะ ทำยังไงมันถึงจะเป็นต้มยำปลาชนิดที่ ทานแล้วลดความอ้วนได้นะคะ อ่ะ มา เขาเรียกว่าครัวครูฮันนี่เหรอ รายการอะไรดีคะ รายการครัวครูฮันนี่ <laughs> หรือเปล่า เอาเร็วเลยต้องเรียกรายการอะไรดี รายการครัวครูฮันนี่ โอเค เนี่ย แล้วอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มาดูกันเยอะเชียว อย่างนี้มาดูกันเยอะเชียวนะคะ โอเค อ่ะ มา ลุยเลย อันนี้คือส่วนประกอบทั้งหมดนะทุกคน มันมีอะไรบ้างคะ มันมีเครื่องต้มยำนะคะ ก็คือตะไคร้ข่านะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็หอมแดง แล้วก็ครูจะทุบมันก่อนนะ ตะไคร้กับหอมแดงเนี่ย ให้มันจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเนื้อปลากระพง นะคะ อันนี้ครูมาอยู่ริมทะเลใช่ไหม เราก็ต้องถือโอกาสนี้นะคะ ปลากระพงตัวใหญ่มากนะ ตัวที่ครูซื้อเนี่ย หนักสามกิโลกว่านะคะ แต่ว่าซื้อในราคาที่ไม่ถึง หนึ่งพัน บาท หนักสามกิโลกว่า เลิศมาก แล้วมันก็สดมาก อ่ะ เดี๋ยวครูให้ดู คือซื้อมา ครูซื้อมาเป็นตัวเลยเยอะมาก อ่ะ ทุกคนดูนะ นี่นะคะ ครูก็ให้เขาแล่มา fillet มาเลยนะ หนึ่งตัวนี่ได้ประมาณแปดชิ้นอะ เนี่ยนะคะ ที่ร้านเขาก็น่ารักมากทำมาให้ครูนี่อย่างดีนะคะ นี่อ่ะดู นี่ fillet ครูสั่งเขาให้ fillet แล้วก็ตัดส่วนท้องออกนะคะ วิธีการคือเราจะไม่ทานท้องนะ เพราะว่า ตรงท้องของปลากระพงมันจะ มีไขมันเยอะนะคะ แล้วก็พวกเครื่องในอะไรพวกนี้ครูก็ไม่ทานก็ให้คนอื่นนะคะ ยกให้พี่อดุลไปแล้วเรียบร้อย โอเคอ่ะมาเดี๋ยวเรา เริ่มขบวนการทำอาหารกันดีกว่าอ่า น้อยคนไม่ค่อยจะได้เห็นกันใช่ไหมล่ะ โอเคนะคะอ่าเริ่มต้น ตอนนี้ครูตั้งน้ำไว้แล้ว นี่น้ำเดือดแล้วนะคะ วิธีการทำต้มยำคือเราจะทำกันแบบง่ายๆเลยนะ ส่วนประกอบคือตามเนี่ยตามที่ครูบอกนะคะ อ่ะเราเสร็จแล้วเราก็ อุ๊บ แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ให้มาเข้าครัวครูฮันนี่เลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค ท้องปลากระพงนี่ชอบเลย <laughs> ไม่ทานนะคะ เพราะว่ามันมันมาก อ่าโอเคครูอยากให้ทุกคนได้เห็นด้วย อ่ะตอนนี้คือน้ำมันเดือดแล้วนะ ครูก็จะเอาเครื่องต้มยำนะคะ ใส่ลงไป ตะไคร้ ไม่มีผ้ากันเปื้อนนะ ใครอยากจะส่งมาให้ก็ได้นะคะ อันนี้ อ่า <laughs> ไม่ได้เตรียม <laughs> แล้วก็ ตะไคร้แล้วนะ แล้วก็ใส่ข่านะคะ ไม่รู้ว่าสูตรที่อื่นทำยังไงนะ แต่ของครูอย่างนี้แหละเอาแบบง่ายๆนะคะ อ่าใส่ข่าลงไป เสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง ชึบนะคะ แล้วก็ครูจะใส่เกลือ ซึ่งอันนี้คือสูตรเด็ด นี่คือเกลือที่ครูนี่ใช้ จะบอกว่า อย่าใช้เกลือที่เป็นเกลือเกลือป่นแบบเกลือไอโอดีนน่ะ ที่ ถุงละห้าบาทสิบบาทนะคะนั้นมันจะไม่อร่อย มันจะทำให้อาหารคลีนของคุณไม่อร่อย วิธีการคือ อ่ะปิดเสียงก่อน วิธีการคือครูจะใช้เกลือที่ เป็นเกลือทะเลนะคะ อันนี้คือตัวที่ครูใช้ เขาเรียกมันยี่ห้อ Celtic Salt นะคะ ก็เป็น Celtic Sea Salt เป็นเกลือทะเล แต่ว่าอันนี้มีขายอยู่ที่ Gourmet Market นะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ เหมือนจะมีขายอยู่ที่ Gourmet Market อันนี้เป็นของฝรั่งเศสนะครูสั่งมาอร่อยมาก มันดีงามมาก เวลาเอามาใช้ทำอาหาร มันจะได้รสชาติที่กลมกล่อมมากนะคะ อ่ะครูก็จะใส่อันนี้คือสูตรลับ นี่คือสูตรลับสูตรเด็ดที่ทำให้อาหารคลีนออกมาอร่อยมากนะคะ ก็จะใส่ไป อันนี้ครูใส่ไปแล้วบางส่วน ซึ่งเกลือเนี้ยมันจะไม่เค็ม มันจะ มันจะไม่เค็มมาก ดังนั้นเวลาที่ปรุงอย่างเช่นอันเนี้ยหนึ่งหม้อ ครูจะใส่ประมาณหนึ่งช้อนเต็มเต็มช้อน แต่เมื่อกี้ครูใส่ไปแล้วนิดนึงนะคะ อันนี้ใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง อ่ะ นี่อ่ะ แล้วก็ คนให้เกลือละลายนิดนึงนะคะ โอเค ชอบใช้ดอกเกลือใช่ไหม ดอกเกลือก็ได้นะคะ แต่ครูจะติดเกลือยี่ห้อนี้ครูชอบนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่ใบมะกรูด คือครูจะเป็นคนที่ชอบ ชอบพวกใส่ไอ้พวกเครื่องอย่างเงี้ยเยอะๆ พวกสมุนไพรนะคะ มันหอมดี อ่า ใบมะกรูดนี่เราต้องฉีกนะคะ มันจะได้หอม ครูนี่เข้าครัว <laughs> เมนูที่ครูทำมีแต่อาหารคลีนนะคะ ถ้าครูทำคือทำอาหารคลีน อาหารอย่างอื่นไม่ทำ ไม่มีแรงบันดาลใจ โอเค เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราใส่ ตอนนี้เนี่ย น้ำมันก็จะเดือดอยู่ใช่ไหม เราต้องเบาไฟลงมานิดนึงนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้ ปลาเหม็นคาวนะคะ ก็ไม่ใช้น้ำเดือดมาก แล้วก็ไม่ได้ให้มันแบบ นิดๆอ่ะ โอเค เสร็จแล้วจากนั้นเราจะใส่ปลาลงไปนะคะ เคล็ดลับคือถ้าไม่ให้มันคาวต้องใส่แล้วห้ามคน น่า โอเค อันนี้เป็นเนื้อปลากระพงทะเลนะคะ ครูเลือกใช้เป็นปลากระพงขาว เพราะว่ารสชาติมันอร่อย แล้วก็เนื้อเยอะมาก แล้วมันสดมากทุกคนมันดีมาก โอเค ถ้าปกติใครติดตามครูอยู่คุณจะรู้ว่าเวลาครูเจนนี่จะซื้อปลาครูนี่จะไปซื้อที่กรูเม่มาร์เก็ตใช่ไหมตอนอยู่กรุงเทพ แต่ตอนนี้เราอยู่ภูเก็ตนะคะ โอ้โห ปลาแบบว่าขึ้นมาจากทะเลเลย สั่งได้จะเอาไซส์ไหนสั่งได้เยี่ยมยอดมาก โอเค อ่ะ มาดูซิ ไหน ชอบใช้ดอกเกลือหิว คุณโกศลบอกว่าหิวนะคะ อ่ะ เดี๋ยวระหว่างนี้นะ ระหว่างรอ ปลาของครูสุกนะคะ ระหว่างรอต้มยำของเรา สุกเนี่ย เดี๋ยวครูจะพาไปดูวิว ดีไหม ใครอยากเห็นวิวจากห้องครูนี่บ้างนะคะ อันนี้ก็แอบรกนิดหน่อยนะ ไม่ได้เตรียมตัวแต่ว่า อ่า ไม่เป็นไรให้แฟนๆได้ดูด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ โอเค อ่า นี่ให้ดูเบื้องหลัง อันนี้เป็นห้อง อุ๊ปส์ นี่ก็เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ ห้องของครูนี่แหละ ตรงนี้ก็เป็นห้องนั่งเล่น ตอนนี้ครูเปิดกระจกไว้ คือมันสามารถพับได้สามตอนนะคะ เวลาครูไลฟ์นี่ครูจะมานั่งไลฟ์ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นไฟที่ครูใช้ในการไลฟ์ให้ส่ง ให้ทีมงานช่วยส่งมาจากกรุงเทพนะคะ เพราะครูอยู่ที่นี่คนเดียว เวลาครูมาเที่ยวครูชอบมาคนเดียว แต่จริงๆ จริงๆ ตอนนี้ก็ไม่ได้อยากมาคนเดียวเท่าไหร่นะคะ ก็อยากจะมีคนรู้ใจมาด้วย เออ <laughs> สงสัย สงสัยคนรู้ใจกำลังเดินทางอยู่ <laughs> โอเค แล้วก็เดี๋ยวนี้จะให้ทุกคนดูบรรยากาศ ข้างนอกนะคะ นี่สวยไหมคะ อันนี้เป็นวิวจาก ห้องนั่งเล่นนะคะ อันนี้เป็นวิวจากห้องนั่งเล่น อ่ะ เดี๋ยวพาไปดู แต่ตรงนี้มันจะไม่ค่อยมีแสงแล้วไง นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย ครูชอบมากเลยนะคะ ที่นี่เนี่ยครูพักอยู่ที่ทวินพาล์มนะคะ ตรงหาดกำมะลา ที่ครูชอบเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะใช้โทนสีทุกอย่างเห็นไหม มันจะเป็นสีน้ำตาลอ่อน แล้วก็มันจะดูเป็นธรรมชาตินะคะ มันดูแล้วสบายตาสบายใจไปหมดซะทุกอย่างเลยครูถูกใจที่นี่มาก แล้วก็ตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสวนเล็กๆนี่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มีต้นไม้ตรงระเบียงบ้านเราก็จะมีต้นไม้นะคะ แล้วก็มองออกไปแล้วก็จะเห็นเป็นสวนเล็กๆ แล้วก็ข้ามไปตรงนู้น ก็จะมีสระว่ายน้ำ แล้วก็มองทะลุออกไปตรงนู้นเลยนะคะ ก็จะมีทะเลนะคะ ตรงตึกที่ครูอยู่มันก็จะเขาเรียกว่า เอ่อเป็น beachfront นะคะ beachfront ก็จะเห็น ก็จะเห็นวิวด้วย วันนี้แต่งหน้า เบาๆ จริงๆก็ไม่เบา แต่ว่ามันตั้งแต่เช้าแล้วไง ตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ โอเค อ่ะ เนี่ย ตรงเนี้ยสวยไหม ตรงนี้มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่ามันมืดนะคะ โอเค พักผ่อนเต็มปอดสบายๆ โอเค ใครอยากเห็นห้องนอนมั่ง ห้องนอนรกแล้วเนี่ยจะพาไปดูห้องนอนดีไหม ระหว่างรอต้มยำ อ่ะ พาไปดูห้องนอนครูนี่สิ นี่นะคะ แอบมีความรกเล็กน้อย เมื่อตอนบ่ายครูนั่งไลฟ์ตรงนี้นะ เดี๋ยวเปิดไฟก่อน อ่า นี่ ให้ดู เมื่อตอนบ่ายนี่คือสภาพ <laughs> นี่คือสภาพห้องนอน อ่า นู่นน่ะ เมื่อตอนบ่ายนะคะ นั่งไลฟ์ตรงนั้น จริงๆโต๊ะตอนนั้นน่ะ ชุดนั้นน่ะมันอยู่ข้างนอก ครูจะเอาไว้นั่งเห็นไหม เห็นระเบียงไหม นี่จริงๆมันอยู่ตรงนี้นะคะ มันอยู่ระเบียงข้างนอก นี่ระเบียงข้างนอกตรงนี้ ครูจะเอาไว้นั่งตอนเช้า นั่ง อ่านหนังสือนะคะ นั่งสมาธิอะไรแบบเนี้ย แล้วนี้ครูก็ยกเข้ามาไลฟ์เมื่อตอนบ่ายใครยังไม่ได้ดูเห็นไหม เห็นไหมคะ การทำงานง่ายไหมเนี่ย ทำงานออนไลน์ง่ายมากเลย ดูดิ มีแค่นี้นะ ครูนี่นั่งทำงานได้ละ ทำคนเดียวด้วยนะคะ อืม นิดาบอกชอบแบบนี้ เปิดครัวทำต้มยำเลยเหรอคะ น่าอร่อย ฝีมือแม่จะหวักโค้ชครูฮันนี่สุดยอด <laughs> ใช่นะคะ อาหารคลีนนี่เราต้องทำเอง เราต้องดูแลตัวเองนะทุกคน ไม่ได้เข้ามาห้องนี้นาน ก็เติมพลังได้อีก โอเค หมายถึงว่าไม่ได้เข้ามาในเพจนี้ใช่ไหม อ่ะ โอเค เดี๋ยวไปดูซิ ว่าตอนนี้ต้มยำของเราเป็นยังไงบ้างนะคะ นี่แหละ มื้อเย็นนะทุกคน มื้อเย็นเนี่ยก็ บางคนบอกว่าทานอาหารคลีนแล้วมันทานยากนะคะ ทานอาหารคลีนแล้วมันไม่อร่อยเลย อ่ะ อย่างเงี้ย ต้มยำอย่างเงี้ย มันก็คืออาหารคลีนเหมือนกัน เข้าใจป่ะ ในมื้อเย็นสูตรของครูคือครูจะไม่ทานแป้งนะคะ ครูก็จะทาน เอ่อ แค่ต้มยำอันเนี้ย อ่า แล้วก็ปรุงรส หลังจากที่ทำเสร็จแล้วเนี่ย ครูก็จะปรุงรสด้วยการใส่พริกนะคะ แล้วก็มะนาว นี่ อันนี้ ใส่พริกกับมะนาวลงไป กลายเป็นต้มยำที่มัน แซ่บมากนะคะ เนี่ยแหละ ได้แล้วมื้อเย็นนะคะ แล้วก็ ดูครูแล้วสดใสสดชื่น ชอบแบบนี้เลย เออ นี่แหละค่ะ เนี่ยก็คือสูตร สูตรอาหารคลีน คุณอย่าไปกลัวเพราะว่าชื่อมันบอกว่าเป็นอาหารคลีนนะคะ จริงๆอาหารคลีนมันก็อร่อยได้อะครูชอบแบบนี้นะคะ แล้วก็สนับสนุนให้ทุกคนลดความอ้วนแบบถูกวิธีนะคะ <laughs> ก็เนี่ยทานแบบเนี้ยมันดีต่อสุขภาพของเราด้วยนะ อย่าไปใช้ยานะคะ แล้วก็อย่าไปทำอะไรที่แบบมันแปลกๆนะ โอเคไหม นะคะ ตอนเช้าเนี่ยครูนี่ก็จะ ครูนี่ก็จะทานแบบนี้แหละ ทำต้มยำบ้าง บางทีก็เป็นอาหารฝรั่งก็จะเอาสเต็ก เอ้ย เอาปลา ก็มาย่างนะคะ ใส่เกลือแล้วก็ใส่พริกไทย ก็เป็นสเต็กปลา แค่เนี้ยก็ทานได้แล้วนะคะ มันอร่อยมาก แล้วก็ อาหารคลีนเนี่ย ถ้าจะทำให้อร่อย ก็คือวัตถุดิบมันต้องดีนะคะ ดังนั้นเลือกซื้อปลาที่แบบมันสดๆนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลยนะ ที่เอามาบอกกันนะคะ โอเค เดี๋ยวครูขอตัวไปทำต้มยำต่อ อันไหนดูซิต้มยำเราไปถึงไหนแล้ว นี่กำลังเดือดเลยนะทุกคน นะคะ โอเค นี่มาใหญ่มากันใหญ่เลย ใช้มือถือไลฟ์ก็ดีนะคะ สวยค่ะ โอเค เราต้องรู้จักหามุมนะคะ ถ้าเราหามุมที่สวยได้เห็นไหมเนี่ยเรื่องแสงเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพอแสงตรงนี้ แสงตรงนี้จะสวย แต่ถ้าคุณขยับมาอีกนิดนึง ไฟข้างบนมันจะตกลงมาครูจะไม่สวยละ เห็นไหมคะ แต่ถ้าครูถอยหลังมาหน่อยนึง อ่า เราต้องรู้จักสังเกตด้วย ว่าแสงตรงไหนทำให้เราสวย แล้วก็ยืนพูดตรงนั้นนะคะ ต้มยำรสแซ่บรสแป้ง ชอบดูครูฮันนี่ครูสวยค่ะ ครูสอนเป็นธรรมชาติ ขอบคุณนะจ๊ะนฤมล เอ้ย นวลรัตน์ <laughs> คุณนวลรัตน์ขอบคุณค่ะ ใช่ คุณพงษ์พงาบอกว่าไม่ได้ใช้ยาเลยแค่เปลี่ยนพฤติกรรมนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวครูขอปิดท้ายด้วย นี่นะ และถ้าจะให้ดีนะคะ เวลาที่ทำอาหารเนี่ย สูตรลับ สูตรลับของการทำอาหารให้อร่อยคือการ เปิดเพลงฟังไปด้วย <laughs> ช่วงนี้เพลงที่เป็นเพลงโปรดของครูนะคะ คือเพลง Canon in D นะคะ แนะนำว่าให้ไปหามาฟัง มันเพราะมากครูฟังทั้งวี่ทั้งวันนะ เลยทำให้ครูนี่อารมณ์ดีแล้วก็สดใสแบบนี้นะคะ โอเค ครูไปก่อนแล้วนะทุกคน แล้วก็ใครอยากจะ copy สูตรนี้เอาไปใช้เลยนะคะ มัน work มาก โอเค บ๊ายบาย